เมื่อไหร่พี่จะกลับไปอยู่คอนโดพี่สักทีอ่ะพี่แจง
พอแกมีเมีย แกก็เชื่อเมีย เมียบอกให้มาไล่ฉัน แกก็มาเหรอ เมื่อก่อนอะแกฟังฉันทุกอย่าง แต่พอมีเมีย แกก็ฟังเมียทุกอย่างเลยสิ
พี่แจง พี่ เมื่อไหร่พี่จะกลับไปอยู่คอนโดพี่สักทีอ่ะพี่แจง
นี่แต๊ก แกกล้าพูดกับพี่อย่างนี้ได้ไงอะ เมียแก คงให้แกมาไล่พี่อะดิ
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ พี่แจงก็อยู่บ้านผมมานานแล้วอะพี่ พี่ก็ควรกลับคอนโดพี่ได้ละสิ
อยู่นานแล้วไง ก็แกเป็นน้องฉันอะ แกจำได้ไหม พ่อแม่สอนว่ายังไง ให้เรารักกัน ช่วยเหลือกัน ไม่ทิ้งกันไง นี่ พอแกมีเมีย แกก็เชื่อเมีย เมียบอกให้มาไล่ฉัน แกก็มาเหรอ
ไล่เหรอพี่แจง ถ้าพี่มีจิตสำนึกอะนะ พวกเราคงไม่ไล่หรอกค่ะ
อ้าวแต๊ก
ครับ
มาพอดีเลย เดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ
เจ๊ไปไหนคะเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวจะไปสระผม
อ๋อ
พี่อ่ะกดเครื่องซักผ้าไว้ เดี๋ยวแต๊กตากให้พี่หน่อยนะ
อ๋อได้ครับ
รีบไปรีบมาค่ะ
จ้า
เฟิร์นเดี๋ยวเฟิร์นนั่งตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะไปต่างห้างพี่แจงก่อนนะ
เดี๋ยวพี่แต๊กเรามานั่งคุยกันก่อน
ว่าไงเฟิร์น
พี่แต๊กตอนเนี้ยมันอึดอัดมากเลยนะ เราอยู่คอนโดแคบๆแบบเนี้ยกัน3 คนนะมานานมากแล้วนะพี่ เราจะแต่งงานกันแล้วนะ ฟันว่า เราย้ายไปอยู่ที่อื่นกันเถอะ
ย้ายไปอยู่ที่อื่นเหรอเฟิร์น แล้วคอนโดล่ะ
คอนโด ก็ยกให้พี่แจงไปเลย แล้วเราอ่ะก็ไปซื้อบ้านใหม่กัน
โอ้แบบนั้น พี่คงต้องถามพี่แจงก่อนแหละเนาะ เรื่องซื้อบ้านมันก็ต้องใช้เงินนะเฟิร์น เฟิร์นรอหน่อยได้ไหมล่ะ รออีกหน่อยนะ นะเฟิร์นนะ
ก็ได้ค่ะ
เอ้า กลับมาแล้วเหรอ ซื้ออะไรมากินบ้างอ่ะ
เออ แจง ผมกับเฟิร์น มีเรื่องอยากคุยกับพี่อ่ะ
อืม ว่ามาสิ
อืม คือ ผมกับเฟิร์นอ่ะ เรามีแผนจะแต่งงานกันแล้วพี่ แล้วก็เราซื้อบ้านไว้แล้วพี่
ซื้อบ้าน ซื้อเมื่อไหร่อ่ะ พี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ซื้อไว้สักพักแล้วพี่ คืออีกอย่างอ่ะพี่คอนโดเนี่ย มันก็แคบเกินไปอ่ะพี่ เราอยู่กันสามคนไม่ไหวพี่ แต่พี่ไม่ต้องห่วงนะผมกับเฟิร์นอ่ะเราคิดกันไปแล้ว ว่าคอนโดเนี่ย เรายกให้พี่นะพี่แจง แล้วผมกับเฟิร์นอะจะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่แทน
พี่ขอไปอยู่บ้านใหม่ด้วยคนสิ
เออ
แต่ว่าเราคุยกันแล้วนะคะ ว่าเราจะอยู่กันแค่สองคน
แจง คือ ผมกับเฟิร์น เราจะแต่งงานกันแล้วพี่ เราอยากอยู่แบบส่วนตัวอะพี่
แท็ก เรามีกันแค่สองคนพี่น้องนะ พ่อแม่สอนไว้อ่ะจำไม่ได้เหรอ เป็นพี่น้องอ่ะต้องรักกันอ่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ แท็กจะทิ้งพี่ให้พี่อยู่คอนโดคนเดียวเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่แจง
พี่ไปอยู่แป๊บเดียวแหละ พี่ไม่ชินอ่ะที่ต้องอยู่คนเดียวอ่ะ ไปอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วเดี๋ยวพี่ชินอ่ะ พี่ก็กลับมาอยู่คอนโดเองแหละ
พี่แต๊ก
เฟิร์น เอาน่า ให้พี่แจงเขาไปอยู่ด้วยนะ พี่แจงเขาคงไปอยู่แป๊บเดียวแหละเฟิร์น นะเฟิร์นนะ
ก็ได้ค่ะ
ร้อนจังเลยอ่ะ อ่ะแต๊ก ไหนอ่ะห้องที่จะให้พี่อยู่พี่ขอห้องที่มีห้องน้ำในตัวนะ
มันก็มีทุกห้องอ่ะพี่แจงพี่อยากอยู่ห้องไหนพี่ก็เข้าเลือกเลย
โอเคมา ออกมา โอ๊ย
พี่แต๊ก แน่ใจนะว่าพี่แจงอ่ะจะอยู่แป๊บเดียว
เอานะเฟิร์นเชื่อพี่ พี่แจเขาคงมาแป๊บเดียวแหละ
ขอให้มันจริงเหอะ
เอานะ
I can't authorize that.
Which is why I didn't ask permission.
We are under investigation for misconduct.
The package is on board. What do you want me to do?
แป๊บ
ครับพี่
บิลค่าไฟกับค่าน้ำ พี่เห็นอยู่ในตู้จดหมายตั้งหลายวันละนี่พี่เก็บมาให้ละ แต่ไปจ่ายด้วย
อ๋อได้ครับ
Very famous explorer. In fact, he was one of the first to explore the Arctic Circle, which is a big deal. In 1897, he took 41 brave sailors straight to the Arctic shelf.
พี่แต๊ก พี่แจงอ่ะ อยู่มานานแล้วนะพี่ทำไมไม่กลับคอนโดสักทีอ่ะ นี่ก็ปาไปแล้ว3 เดือน นี่เราซื้อบ้านอ่ะเป็นเรือนหอนะพี่ มีที่ไหนอ่ะพี่สาวมาอยู่ด้วยแบบเนี้ย
เอานะเฟิร์น พี่แจงแกก็โตแล้ว เดี๋ยวเขาก็คงไปแล้วล่ะเฟิร์น
ตั้งแต่เราซื้อบ้านมา3 เดือนเนี่ย เฟิร์นไม่เคยจะอยู่บ้านแบบสบายใจเลยสักครั้งเลยนะพี่ พี่แจงก็เอาแต่นอนดู Netflix ทั้งวันน่ะ กินอาหารกินขนมกินของที่เฟิร์นซื้อมาหมดเลย แกไม่เคยจะซื้อมาบ้างอะ แบบเนี้ยเกาะน้องชายกินหรือเปล่าเนี่ย
โหเฟิร์นเฟิร์นก็ใจเย็นๆนะ พี่แจงแกก็เป็นแบบนี้แหละทนหน่อยแล้วกันนะเฟิร์นนะ
ไม่รู้แหละถ้าพี่ไม่จัดการอะไรสักอย่างอะ เฟิร์นจะกลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่
เฟิร์น เราเป็นสามีภรรยากันนะเฟิร์น จะให้แยกกันอยู่ได้ยังไงอ่ะ
งั้นพี่ก็จัดการอะไรสักอย่างสิ พี่เลือกเอานะ จะให้เฟิร์นกลับไปอยู่บ้านกับพ่อแม่ หรือว่าจะให้พี่แจงอะกลับคอนโด เลือกเอา
เออเออ เดี๋ยวพี่แจงพี่ไปคุยให้แล้วกัน เฟิร์นก็อยู่ตรงนี้แหละ
พี่จะอ้างว่าพ่อแม่สอนให้พี่น้องรักกันนะไม่ได้หรอกนะพี่ ถ้าวิญญาณพ่อแม่พี่มาเห็นอะเขาก็คงรู้แหละค่ะว่าพี่ไม่เคยรักน้องตัวเองเลย
ไม่รักตรงไหน แกจะรู้ได้ไง แต่กับมาน้องฉัน ฉันก็รักน้องฉันสิ
ถ้ารักอะนะพี่แจงอะต้องอยากเห็นน้องชายตัวเองมีความสุขสิ นี่อะไร น้องชายตัวเองแต่งงานออกมาแยกครอบครัวออกมาแล้ว ยังจะตามมาอยู่ คอนโดตัวเองก็มี
พี่แจงไม่ใช่ว่าผมไม่รักพี่นะพี่ ผมก็ทำตามสัญญาที่พ่อแม่ให้ไว้ตลอดอะ แต่พี่แจงทำเกินขอบเขตเกินไปพี่ พี่รักผมอะพี่ก็ต้องรักเมียผมด้วยสิแบบเนี้ยมันจะเรียกว่าครอบครัวเดียวกันพี่
จะให้ฉันรักมันลงไปได้ยังไง มันให้แกมาไล่ฉันออกจากบ้าน หอ นี่ตั้งแต่แกมีเมียเนี่ย แกก็หัวแข็งใส่ฉันเลยนะ เมื่อก่อนอะแกฟังฉันทุกอย่าง แต่พอมีเมียแกก็ฟังเมียทุกอย่างเลยสิ ได้ ไม่ให้ฉันอยู่ใช่ไหมบ้านเนี้ย ไม่อยู่ได้เว้ย
เฟิร์น ไม่เป็นไรนะเฟิร์น เดี๋ยวพี่แจงเขาก็คงหายโกรธเองแหละ
ยังไงเฟิร์นก็ต้องขอบคุณพี่แต๊กมากเลยนะคะที่เข้าใจเฟิร์นอะ
การที่พี่แต่งงานกับเฟิร์นอะ พี่มั่นใจแล้ว ว่าพี่อะดูแลเฟิร์นได้
ขอบคุณนะคะ